ได้เวลาตัดแว่นใหม่แล้วนะครับทุกคนนี่จะบอกว่าแว่นเก่าที่ฟานใช้อ่ะทุกคน คืออันเนี้ยคือเลนส์อ่ะมันเป็นเลนส์ blue light นะแต่ว่า <laughs> รูปทุกคนให้ทุกคนทายว่ากรอบเนี้ยกี่บาท หนึ่งสองสาม อ่ะ99 บาทซื้อมาจาก Shopee ทุกคนตอนเนี้ยดูดิ ดูดิ คือแบบว่ามันขึ้นเขียวหมดแล้วอ่ะ ขึ้นเขียวแล้วก็แบบว่ามันสีมันลอกอะทุกคนวันนี้ฟานก็เลยไปตัดแว่นใหม่เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าแว่นที่ฟานตัดใหม่เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงบอกเลยว่า ราคาแบบ จุกอยู่นะทุกคน ไปดูกันเลย ทำไมก้มครับมาเอาแว่นจ้า นี่ทุกคนได้แว่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นกรอบอะไรนะครับ
ชวารอฟสกี้
ของ Swarovski นะฮะทุกคน นี่มี detail คือชอบตรงที่ว่ามันแบบว่ามี detail อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เล่นเพชรเล่นอะไรแสง
เว้ยเลนมันใสนะ
เลนใสมากทุกคนเป็นเลนอันนี้เป็นเลนอะไรนะครับ
เลนส์ 1.6 Dura Photo ค่ะ เป็นเลนส์ฝังไซส์ของเยอรมัน
ไซส์สีน้ำเงินอ่ะ ของเยอรมันนะครับ อันนี้ แล้วก็ฟ้าน่ะเลือกแบบว่ากรอบเจาะนะครับ ก็คือเราเป็นว่าเนี่ยมันต้องเจาะข้างๆนี้ครับ มันจะไม่มีกรอบที่แบบว่า กรอบรอบๆมันต้องเจาะข้างๆนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน นี่อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่กันเลย
ยี่ห้อนี้ใส่
คืออันเนี้ยเหมือนกับว่าเรา เวลาเราถอดแว่นปุ๊บอะเราเห็นภาพสีแบบไหนอะไรยังไงอะพอใส่ไปปุ๊บมันก็เหมือนกัน
มันก็เหมือนกัน
มันจะไม่ได้ทำให้แบบว่ามันมืดลงใช่
สีไม่ผิดเพี้ยน
เพราะว่าเคยหลาย ๆ คนเวลาเราซื้อแว่นอะไรอย่างเงี้ยพอใส่แล้วมันมืดลงเราก็จะเข้าใจว่ามันช่วยให้เราสบายตามันอะไรอย่างนี้ไง
อ่า
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือว่าแบบว่าไม่เลยนะฮะแต่ว่าพอไปโดนแสงโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยน
ก็จะปรับสี
เป็นเขาเรียกว่าเป็น auto เลย
ปรับสีให้ดู ออโต้
เขาเรียกว่าเป็นเลน auto ทุกคน
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกรอบเดิมของเดะที่เป็นชวารอฟสกี้เนาะโอเคแล้วก็เปลี่ยนทรงเป็นแบบนี้
ครับ ใช่ทุกคนเพราะว่าตอนแรกอะมันจะเป็นกรอบอันนี้ เป็นทรงนี้ครับ เราด้วยความที่ว่ามันเป็นเลนแบบเจาะแบบนี้ฟานก็เลยคือ
สามารถเลือก
ใช่เลือกได้ว่าเราอยากได้ทรงกลม
เล
ทรงมน
ท
ทรงเหลี่ยม
รงใดๆได้หมด
ได้หมดเลยฟานก็เลยไปเลือกเป็นทรงนี้นะฮะทุกคนคือมันไม่ได้เหลี่ยมเกินแล้วมันก็ไม่ได้กลมเกิน มันรู้สึกว่ามันดูมีอะไรนะครับทุกคน ทีนี้ในส่วนของราคา
ราคากรอบแว่น
เฉพาะเลนส์แบบนี้เท่าไหร่
เฉพาะเลน
ถ้าเหมือนฟานเป็นแบบฟาน
1.6 7,800 บาทค่ะ
จะอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับ
ลด 15%
แล้วก็ กรอบแล้วครับ
กรอบตัวนี้
ครับ
1,900 บาท ลด 30%
คือที่นี่จะบอกว่ามีกรอบของทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสาวกอยากจะแบบว่าของ
เคาน์เตอร์แบรนด์ Dior ก็มี
ที่มันเคาน์เตอร์แบรนด์หน่อย Dior ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชม มี Dior มี
โค้ช
Coach มี Ray-Ban Levi's ก็มีหมดเลยใช่
โวคุ
ตอนแรกฟ้าก็จะเอาเหมือนกัน Dior ทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่า
ไม่มี
มันไม่มีทรงไม่มีแบบที่เราอยากได้ก็เลยเอาเป็น
ไม่มีโซ
Swarovski แทนนะครับตอนนี้ อย่าง Swarovski อันนี้ที่ฟ้าเอานะครับเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเกี่ยวกับเครื่องประดับใช่ไหมครับ พวกแบบสร้อยมือพวกอะไรอย่างเงี้ยของ Swarovski อันนี้นะครับ หรือถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสกับกรอบ อยากได้กรอบในราคาที่แบบว่าเข้าถึงได้ง่ายๆ
เบาๆก็ได้มีค่ะมีเยอะเลย
มี เยอะมากๆเลยทุกคนแล้วแต่เลยว่าอยากได้เกรดแบบไหนอะไรยังไง อ๋อ อันนี้คือเครื่อง แสงฉายแสง
ทดสอบเปลี่ยนสีค่ะใช่ค่ะ
UV ใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อ ทุกคน เปลี่ยนอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เราออกไปเจอพวกแสง
ออกแดด
UV ใช่ไหมครับถ้าเป็นอยู่ในที่ธรรมดาอย่างนี้ก็คือเขาก็จะใสเลย
ใช่ค่ะ ก็ใสปกติ
เนี่ยแล้วก็พอโดนแสงเสร็จมันก็จะค่อยๆกลับมาใสใช่ไหมครับกลับมาใสเหมือนเดิม
ใช่ ประมาณ1-2 นาที
เนี่ยเริ่มจางแล้วจะค่อยๆประมาณ1-2 นาที ทุกคนได้แว่นใหม่ละ อันนี้ก็เก็บไว้อยู่นะครับเพราะว่าเราก็ใช้มาเขามานานแล้วเราไม่ทิ้งหรอก เราเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ <laughs>
จอทุกจอที่มีแสงสีฟ้าป้องกันได้หมดเลย
นั่นแหละทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็มาได้นะครับ เปิดทุกวันใช่ไหมครับที่นี่
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลย
10 โมงถึง ทุ่มครึ่ง
10 โมงถึงทุ่มครึ่งนะครับทุกคน มีสาขาไหนบ้างครับ
สาขายะลาอีกสาขาหนึ่ง
ยะลาอยู่แถว
อยู่หน้าทาราซีฟู้ด
หน้าทาราซีฟู้ดนะครับ หรือลองดูใน Google แบบมันก็น่าจะขึ้นเนาะ
ได้ Google Map ก็ได้
น่าจะขึ้นฟาสมาอันนี้นะครับ เป็นปัตตานีนะครับเป็นสาขาปัตตานีมันอยู่แถวถนนมะกรูดนะครับ นี่ก็คือกำลังเดินเพื่อทดสอบอยู่นะครับ พอเรามาตัดแว่นเขาก็จะให้เราเดินก่อนเพราะว่า เผื่อถ้าเกิดว่าใครที่มีสายตาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือว่าเวลาเดินอ่ะ มันจะแบบว่าเลนสายตามันจะทำให้เรามึนปวดหัวได้นะครับ ก็จะมีการแต่แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าปวดหัวนี่ทำไง
ปวดเยอะไหมต้องถามลูกค้าก่อนใช่
อ๋อต้องถามอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิดๆนี่อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเนาะ
นิดนิด ใช่ ใส่แว่นให้บ่อยที่สุด
อันนี้พันก็รู้สึกนิดๆเหมือนกันนะครับ
อาการเหล่านั้นก็จะ
เพราะว่าอันนี้มันมีการใส่ค่าสายตาเข้าไปด้วยนะฮะแต่ว่านิดเดียวแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบมึนจนเดินไม่ได้อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาทัวร์ดีกว่าเพราะว่ามีกรอบอะไรบ้างเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ฟานบอกเมื่อกี้นะครับ เป็นกรอบของแบรนด์นะ Coach Dior Vogue Guess ก็มีนะครับ นี่มีทุกอย่างเลย แล้วก็ที่ฟานเลือกอาจจะเป็นของอันนี้นะครับ เป็นของ Swarovski วาดัสกี้นะครับ มันจะเป็นเนี่ยดีไซน์เขาหลักๆเขาจะเป็นแบรนด์แบบพวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่ก็เลยเลือกอันนี้นะครับมาได้ทุกคนจะบอกว่า คือมาดูก่อนว่ามาอะไรอย่างเงี้ยมันได้เหมือนกันคือแบบว่า เขาที่เนี่ยให้บริการดีมากๆจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าคือพูดตามความจริงที่เราแบบเจอมาประสบเจอมาใช่มีผ่อนของทางร้านแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตก็
ไม่ผ่อนได้
ผ่อนได้ใช่ก็คือกติกาคือว่าจ่าย 50% แล้วก็อีก 50% นั้นอ่ะเราก็คือผ่อนได้ใช่ไหมครับ 0%เลยไม่มีดอกเบี้ยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมมาปรึกษามาคุยกันก่อนได้โอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ <laughs> ได้แล้วแว่น
<laughs>
ก็
ตัวนี้เก็บไว้ในกล่องนะ
ได้ โอเคขอบคุณมากนะครับบริการดีมากครับ
ค่ะ มากาเฟ่ค่ะ